สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคส iPhone 15 Pro Max น่ารักน่ารักกันค่ะ อันนี้จะเป็นเคส Crybaby คอใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชื่อว่า Call Sunset Concert ค่ะ เคสสีน่ารักมากเลยนะคะ ที่ปอยชอบมากก็คือตัวเคสเนี่ยมีน้องๆทั้งสองตัวเลยค่ะ ทั้งน้องผมดำแล้วก็น้องผมเหลืองนะคะ นี่ตัวแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับพิกัดเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาเปิดดูที่ด้านในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเคสจะเป็นซิลิโคนนะคะ เป็นซิลิโคนนิ่มๆค่ะ ไม่ทำลายเครื่องนะคะ ที่ด้านในจะมีเขียนว่า Pop Mart Crybaby ค่ะ ปอยชอบสีมากเลยนะคะ สีสวยเป็นสีฟ้าออกมิ้นท์ๆค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้น่ารักมาก มีน้องผมดำอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นน้องผมเหลืองนะคะ ตรงกรอบเป็นสีเหลือง ตัวเคสเป็นสีฟ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมวกนะคะ เขียนว่า bye bye ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPhone 15 Pro Max ของปอยให้ดูนะคะ ตัวเคสนิ่มใส่ง่ายไม่ทำลายเครื่องค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ด้านบนจะมีเว้าขึ้นไปด้านบนนะคะ ทำให้ฟังเสียงลำโพงได้สะดวกค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ ที่ด้านล่างก็มีช่องเว้นไว้สำหรับชาร์จแล้วก็ช่องลำโพงค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูปุ่มต่างๆกันค่ะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ก็กดได้ปกตินะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็กดได้ง่ายค่ะ ปุ่ม action ก็กดได้โอเคนะคะ กดได้ดีทุกปุ่มค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ที่บอยชอบมากของเคสอันนี้ก็คือ ตรงหมวกอันนี้นะคะ จะมีที่สำหรับห้อยค่ะ เราสามารถห้อยพวงกุญแจเล็กๆเสริมลงไปได้นะคะ นี่เดี๋ยวปอยจะลองห้อยกับพวงกุญแจป๊อปบีนที่ปอยทำเองให้ดูค่ะ สำหรับวิธีทำกุญแจปอยเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ นี่ค่ะ มาห้อยแบบนี้ ก็เพิ่มความน่ารักได้อีกนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบห้อยเป็นพวงกุญแจใหญ่ๆเลยก็ได้ค่ะ อย่างพวงกุญแจอันนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจคอใหม่ Sunset Concert ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องกระโปรงสีฟ้าชื่อว่าน้องเบจบลูนะคะ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ พวงกุญแจคอนี้น่ารักทุกตัวเลยค่ะ ตัวนี้ก็สีหวานนะคะ พลอยชอบสีผมน้องค่ะ ดูละมุนละมุน เข้ากับชุดน้องดีเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเอาห้อยกับเคส iPhone ให้ดูค่ะ ขั้นแรกเนี่ยให้ใช้สายคล้องมือถือเล็กๆแบบนี้ ร้อยเข้าไปที่ตัวห่วงนะคะ นี่ค่ะ ร้อยเข้าไปจะได้แบบนี้แล้วค่อยเอาพวงกุญแจแขวนอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบพวงกุญแจอันใหญ่ๆค่ะ ห้อยแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักทั้งเคส iPhone แล้วก็พวงกุญแจเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ